Transport Minister to continue fight against Hopewell Compensation Award. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เตรียมการสู้ค่าโง่ Hopewell สวัสดีค่ะ Hi everybody, my name is Rosie and you're watching News Beeps ทาง ALTV ช่อง4ทีวีเรียนสนุก เมื่อวันก่อนโรซี่เห็นวัยรุ่นผู้ชายสองคนต่อสู้กัน คนที่สู้ไม่ได้ วิ่งหนีแล้วก็ตะโกนมาว่า ระวังตัวให้ดี โรซี่ว่าเขาน่าจะเป็นคนดีนะคะ ขนาดสู้ไม่ได้ แต่ยังเป็นห่วงคู่ต่อสู้ ให้ระวังตัวให้ดี ซึ่งคำถามนี้ภาษาอังกฤษก็คือ be careful ระวังตัวให้ดี ฮะ อะไรนะ คำว่าระวังตัวให้ดี ไม่ถึงเขาแข่งกันเหรอ Oh my god อย่างนี้ไม่ดีเลยค่ะ ไปติดตามข่าวกันดีกว่าค่ะ จากข่าวนี้มีประโยคที่น่าสนใจคือ Commenting on the High Court's verdict yesterday, Prime Minister Prayut Chan-o-cha said that the case dates back many years, but the government will respect the court's ruling and Transport Ministry has been instructed to try to solve the problem, adding that he does not blame any specific party for the loss of the court case. ความคิดเห็นเกี่ยวกับคำตัดสินของศาลสูงสุดเมื่อวันนี้ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้กล่าวว่าคดีดังกล่าวมีอายุย้อนหลังไปหลายปี แต่รัฐบาลจะเคารพการพิจารณาคดีของศาล และกระทรวงคมนาคมก็ได้รับคำสั่ง ให้พยายามแก้ไขปัญหา พร้อมกล่าวเพิ่มเติมว่าตนไม่อยากโทษใครสำหรับการสูญเสียในคดีนี้ จากประโยคนี้มีคำที่น่าสนใจ นั่นก็คือคำว่า loss คำว่า loss เป็นคำนามที่แปลว่า ความเสียหาย ความสูญเสีย ขาดทุน หรือการแพ้ อย่างเช่น Loss of health is more serious than loss of money. ประโยคนี้ก็แปลว่าการเสียสุขภาพย่อมร้ายแรงกว่าการเสียเงิน ต่อไป ประโยคนี้เราจะใช้ในสถานการณ์ที่มีคนเสียชีวิต I'm sorry for your loss. ประโยคนี้ก็แปลว่าฉันเสียใจกับความสูญเสียของคนด้วยนะคะ ต่อไปเราจะพูดถึงคำศัพท์ที่เขียนและออกเสียงคล้ายๆกัน แต่ความหมายและวิธีการใช้แตกต่างกัน มาดูกันว่าเรามีคำศัพท์อะไรบ้าง คำต่อไปเป็นคำว่า lose ออกเสียงว่า lose คำนี้เป็นคำกริยาที่แปลว่าสูญหาย สูญเสีย หรือแพ้ ขอยกตัวอย่างเช่น I think ManU might lose against Liverpool in this match. ประโยคนี้ก็แปลว่า ฉันคิดว่า ManU อาจจะแพ้ลิเวอร์พูลในการเตะนัดนี้ แฟน ManU อย่าเพิ่งโกรธนะคะ I hope I don't lose any money in the stock market. ประโยคนี้ก็แปลว่า ฉันหวังว่าฉันจะไม่เสียเงินในการเล่นหุ้น แล้วคำต่อไปเป็นคำว่า lost ออกเสียงว่า lost คำนี้เป็นคำกริยาช่องสองและช่องสองสามขอโทษ ช่องสามของคำว่า lose อย่างเช่น I've lost my phone. I can't find it anywhere. โอ้อยู่นี้ ประโยคนี้ก็แปลว่า ฉันทำโทรศัพท์หาย หาไม่เจอ แล้วคำต่อไปเป็นคำว่า loose ออกเสียงว่า loose คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่า หลวม อย่างเช่น When it's hot, I love to wear loose t-shirts. ประโยคนี้ก็แปลว่า เวลาอากาศร้อน ฉันชอบใส่เสื้อหลวมๆ แล้วคำสุดท้ายเป็นคำว่า loosen ออกเสียงว่า loosen คำนี้ก็เป็นรูปกริยาของคำว่า loose ซึ่งแปลว่าทำให้หลวมหรือคลาย อย่างเช่น I need to loosen my shoelaces. My shoes are too tight. ซึ่งแปลว่า ฉันต้องคลายเชือกผูกรองเท้าให้หลวม ตอนนี้รองเท้ามันแน่นมาก ทั้งหมดนี้ไม่ยากไปใช่ไหมคะ ต่อไปพบกับคนนัดจาก Thai PBS World ในช่วง Top Quotes.
Hey guys, it's Nat here. ช่วง Top Quote วันนี้นะคะ พี่แนทก็มีคำคมดีๆ ของนายโคฟี่อนันต์ อดีตเลขาธิการของสหประชาชาติมาฝากกันค่ะ I am a stubborn optimist. I was born an optimist and will remain an optimist. I am a stubborn optimist. I was born an optimist and will remain an optimist. ฉันเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีสุดๆ เลยล่ะ ฉันเกิดมาเป็นคนเช่นนั้น และก็จะเป็นเช่นนั้นตลอดไปค่ะ ซึ่งคำว่า optimist หมายถึงคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะ ซึ่งในเซนส์นี้นะคะเขาหมายถึงว่าไม่ว่าโลกจะโหดร้ายยังไง เขาก็ยังรู้สึกว่ามีความหวังเสมอค่ะ คือกำลังจะบอกว่าคนที่มองโลกในแง่ดี ไม่ได้แปลว่าคนนั้นมัวแต่โลกสวย มัวแต่วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์จนไม่เห็นว่าโลกมันโหดร้ายขนาดไหน แต่คนที่มองโลกในแง่ดี คือคนที่รู้ว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่โหดร้าย ความหวังก็ยังมีอยู่เสมอค่ะ
สวัสดีครับพี่ติ๊บ วันก่อนผมได้ยินชาวต่างชาติพูดในร้านอาหารว่า check please แล้วมันมีความหมายว่าอะไรครับ แล้วทำไมเขาถึงใช้คำว่า check please
อากาศร้อนๆแบบนี้มันจะมีอะไรดีไปกว่าการกินน้ำอิตาเลียนโซดาแบบนี้ฮะเย็นๆชื่นใจ เห็นคำถามน้องแล้วก็นะ มันใช้ตอนกินเสร็จใช่ไหมพอกินเสร็จเราก็ต้องขอเก็บตังค์ใช่ไหมยังกินไม่เสร็จเลยอะรอหน่อยนะสักประมาณครึ่งชั่วโมงพี่ขอนั่งกินชิวๆก่อน เฮ้ย มีประชุมนี่นามาคุยกับน้องอะไรก็ได้ Check please คำนี้ครับเป็นคำที่ใช้เรียกเก็บเงินได้เหมือนกันนะครับผม แต่มันจะเป็น American English แต่ว่าถ้าเกิดจะพูดแบบ British English นะครับผมเราใช้คำว่า bill please bill please มันจะมีภาษาที่เรียกว่าสุภาพกว่านั้นนะฮะสองคำครับ Could I get the bill please อีกคำหนึ่งครับ May I have the bill please เวลาจะเรียกให้คนสนใจเนี่ยภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าน้องน้องน้องใช่ไหมแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่นะครับผม sister อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่มีใครสนใจครับผม เพราะว่าไม่มีใครเป็นน้องสาวเราแท้ๆนะฮะ เราใช้คำว่า excuse me bill please excuse me could I get the bill please ก็ยังไม่มีใครมาอยู่ดีนะฮะอ๋อ อย่างนี้นี่เอง <laughs> เขาให้เดินไปจ่ายเอง เขินเลย ยังไงก็ see you next clip with Ask Steve ครับผม see you goodbye.
Before we go, if you have any questions about English, don't forget to send a clip to Kontip and he may answer your question on this show. Also, if you could all scan the QR code and then do the quiz, you will have a chance to win a prize. That's everything for today. See you tomorrow at the same time. ที่ ALTV ช่อง4ทีวีเรียนสนุก สวัสดีค่ะ